อืม โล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  เดี๋ยวนะ test test ก่อน ไม่ได้ไลฟ์นาน โลโล คือเกม Myth of Empires ไม่ได้ไลฟ์นาน อ่ะ เป็นเกมที่เป็นเกมแนว multiplayer เป็นเกมแนวสร้าง นู่นสร้างนี่สร้างนั่น และก็เป็นเกมแนว พี วี พี และ พี วี อี ไปด้วยในตัว เอาชีวิตรอด และที่บอกว่า เกมเนี้ยมันสร้างรายได้ยังไง ก็สร้างรายได้จากการที่เรานำของต่างๆที่เราผลิตมา ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เสื้อผ้า ชุดเกราะอาวุธ หรือแม้แต่เอา สิ่งของจิปาถะ ต่างๆลงขายในตลาด หรือแม้กระทั่ง เอ่อ เงินในตัวเรา อย่างเงี้ย ถ้าเรามีครบหมื่นอ่ะ เราก็เอาไปวางลงขายได้ มันมีระบบของ ร้านค้าใน ที่เรา สามารถ ไปซื้อ ท็อปอัพเพื่อเติมเงิน เพื่อไปซื้อสิ่งของในตลาดได้ด้วย และในขณะเดียวกัน เอ่อ ของพวกเนี้ยมันก็ สามารถนำไปขายได้นะเนี่ย ของพวกเนี้ยลงขายในตลาด เราไปดูตลาดกัน ตลาดอยู่อีกเมืองเมืองหลวงของเราที่เราทำไว้กับกับกิวเราอะบ้านกิวเราอะตรงนี้ก็เป็นบ้านกิวเราหลังที่สอง ตรงเนี้ย ตรงนี้เปรียบเสมือนไร่นาของกิวเรา เกมเนี้ยเราสามารถจับสัตว์เราสามารถ อะไรเนี่ย สามารถที่จะ หาลูกน้องเป็นของตัวเราเองได้ เดี๋ยวนะ ใช่อ๋อ นี่กิวเราเนี่ย ใช่ไหมเออมาอยู่ มาเดินอยู่ข้างนอก เดี๋ยว เอ่อ เรามีลูกเราจะต้องหาจับ ลูกน้องโดยการที่ไปจับพวกโจรต่างๆมา ข้างทางมาแล้วก็เอามาฝึกมันจะมีทั้งของเกรดดีและของเกรดไม่ดี มันจะมีค่าแบบเขาเรียกอะไรนะ ค่าความเก่งและไม่เก่งอยู่ในตัวมีความโง่ด้วยนะมีค่าความโง่ด้วย เกมนี้ค่อนข้างจะออกมานานแล้ว เนี่ยลูกน้องผม นี่ร้อยยี่สิบเต็ม สกิล จะดูยังไงค่าความโง่ ค่าความโง่ ที่พูดไปก็คือจุดอ่อน จุดอ่อน มันต้องฝึกอ่ะเออเนี่ยตัวเนี้ยยังต้องฝึกอีกสักพักหนึ่งเลยเนี่ยเลเวลมันแค่หนึ่งร้อยสองแต่เนี่ยเลเวลตันละร้อยยี่สิบ ถามว่าดีไหมก็กลางๆอ่ะสองตัวเนี่ยไม่ได้แบบเก่ง เลิศเลอ perfect อะไร เดี๋ยวเราจะพาไอ้สองตัวนี้กลับ ไปยังค่ายเรากัน ค่ายหลัก เดี๋ยวเราจะไปดูในตลาดกันว่าเออ จะวาง ว่าตลาดตอนนี้เป็นไงมีความคึกคักแค่ไหน เงินค่อนข้างจะแพงในเกมนี้ตอนเนี้ย ตอนที่ผมมาช่วงแรกเอ่อเงินมันค่อนข้างจะถูกเพราะมันไม่มีการ เคลื่อนที่ไปมาเลย จะมีแต่พวกคนจีนเขาเล่นกันอ่ะ บ้านกิวผมก็จะอยู่ในเขตบริเวณนี้ใกล้ๆกัน ตั้งสองจุด อ่า นี่มีมันน้ำตก มีเอ่อ ดอกซากุระซากุระ และนั่นก็คือหมีนะฮะ ซึ่งเราไม่ควรจะเข้าไปใกล้มันนะ เอาตรงๆแล้วนะ มันพร้อมจะไล่กวดเราได้เลย หมีเลเวลสูงสุด สัตว์เลเวลสูงสุดหรือแม้แต่เอ่อ ไอ้พวกที่ เป็นโจรเลเวลสูงสุดมันจะตันอยู่ที่หกสิบหมดเลย หกสิบนี่คือเก่งนะ ไม่ใช่ว่ากากด้วย ตอนนี้ผมก็เลเวลอยู่ที่หกสิบ เลเวลผมค่อนข้างจะตันแล้ว แต่ว่าถามว่าเอ้ย เรียบร้อย ไข่ โอ้ย เดี๋ยวเราต้องปิด สักหน่อยละ โอ้โห ลงมาปุ๊บเรียบร้อยเลย โอเค ปุ๊บปุ๊บไม่ใช่ปัญหาเรื่องนี้ อื้อหือ เดี๋ยวนะ ปุ๊บ โอเค ซ่อมให้ละ แล้วคราวนี้เราก็แค่เชื่อมหมากับรถแค่นั้นเอง ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ เอาละ เดินทางต่อ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ปุ๊บ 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 อ่า เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูตลาดกันนะ ตลาดมันมี มีการแอคทีฟประมาณหนึ่ง ซึ่งสามารถสร้างรายได้คนที่มาเล่นโดยการ ค้าขายของข้างในอ่ะ นี่คือตลาดของเกม ดูนี่ เอ่อ คุกกี้ทอง หนึ่งหมื่นนะ พิมพ์เป็นหนึ่งหมื่นนะ ขั้นต่ำในการวางขายหมื่นหนึ่งใช่ไหม ปุ๊บ หมื่นหนึ่งตอนเนี้ย กดดูปุ๊บ ก็มันก็ประมาณขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าคุกกี้ทอง ซึ่งเราจะต้องเติมคุกกี้ทองเพื่อมาซื้อเงินพวกเนี้ย เงินพวกเนี้ยมันมาอย่างไง เกิดจากการที่ player ทั้งหลายเอามาวางขายกัน ไอเนี้ยสงสัยจะเพี้ยนจัดเนี่ยเอามาหมื่นเดียวมาขายคุกกี้ทองทั้งพันหมื่นสี่อ่ะ วิธีการที่จะเอาเงินเราไปวางขายก็คือ มาที่หมดเนี่ยขาย แล้วเราก็เลือกขายเหรียญทองแดงเนี่ยนะ มันขั้นต่ำหมื่นหนึ่งห้าหมื่นแสนห้าแสน เนี่ยคือวิธีการวางวางขายแล้วก็รอให้คนมาซื้อในช่องเนี่ย มันวางขายได้อย่าง เอ่อ ม้าเรา นายเอ่อเนี่ยม้าเราเนี่ย วางขายได้ วางขายได้พวกม้านี่ช้าง อ่าหรือแม้แต่นายพลหรือลูกน้องเราสามารถวางขายได้ พี่จีนเขาก็วางขายกันอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยราคา เป็นเงินคุกกี้ อ่ะไม่ใช่เออใช่เงินทองแดงเงินทองแดงเงินทองแดงเออเป็นเงินทองแดง วางขายกัน นี่คือที่เขาวางขายกัน เราก็วางขายได้เนี่ยหัวข้อนี้เลยเออ เนี่ยลูกน้องเราเนี่ย ถ้ากดวางขายก็เรียบร้อยเลย ประมาณนั้น ส่วนการเอาเงินออกจาก นี่ก็มันเงินมันจะไปอยู่ในคุกกี้นะมันจะเป็นในรูปแบบของคุกกี้ แล้วเราก็เออ เอาไปซื้อกาชาซื้อกาชาเสร็จแล้วก็เอาของ เอ่อมาวางมาวางขายขั้นตอนที่หนึ่งคือสำหรับการทำเงินคืออะไรหนึ่งคือ เอาเงินของเราไปวางขายปุ๊บมันก็จะได้มาในรูปแบบของคุกกี้ พอมันได้มาในรูปแบบของคุกกี้ เราก็เอาเขาเรียกอะไรนะ คุกกี้ไปซื้อกาชามาเปิดกาชาดูแล้วก็เอาของในกาชามาขายวางขายในตลาดของเกม ซึ่งมันอยู่ใน Steam แล้วมันก็จะได้เงินเป็นเงินใน Steam หรือสอง เทรดระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่นเลยไม่ว่าจะเป็นในกรณีทางในทางใดทางหนึ่งอะที่ผมเคยอธิบายไปเมื่อกี้ มันมีการเทรดกัน ก็เท่ากับว่าเป็นการค้าขายด้วยเงินจริงระหว่าง player ต่อ player นั่นคือการสร้างรายได้ประมาณนั้น โอเค นั่นคือวิธีการหารายได้ของเกมนะฮะ แล้วก็อย่างเหมือนเราอยากได้อะไรในนี้ ตลาดนี้เต็มหมดเลยนะเนี่ย เนี่ย มีของวางขายด้วยนะ เนี่ยอ่านมาเนี่ยเนี่ยถ้าเรามีเงินพอเนี่ยเราซื้อได้เลยเงินไม่พอ เนื้อเน่าโอ้โหเอามาขายหนึ่งหนึ่งทองแดง โอ้โห ตัวจะเชื่อ นี่ไม้นี่หายากอยู่นะไม้ตัวเนี้ย สามารถ เราสามารถเทรดระหว่างผู้เล่นได้นะ เอาจริงๆแล้ว น้องเรา อืมเดี๋ยวนะ ซื้อน้ำมันอบ ไฟอ่ะสเปรย์อบไฟ ส ไป เกมนี้ข้อดีของมันคือภาษาไทยนะเออ เข้าใจไม่ยากแต่ว่ามันเป็นภาษาไทยเป็นที่เป็น Google Translate นะ ต้องทำความเข้าใจประมาณนึงอ่ะ ตัวนี้ขาดอะไรบ้างไหมวะเนี่ย มัน ให้อะไรมันดี ขวานไปเล่มหนึ่งแล้วกัน โอ เค แล้วก็ตัวนี้ล่ะมีอะไรบ้าง ตัวนี้ยังไม่มีอะไร แต่ขาดชุดจะไปหลอมชุดให้มัน อันนี้มีอะไรอ่ะ โอ้โหจะพังแล้วด้วย นะ นะ โอ้ เอาชุดเอาชุดไปอันนี้ก่อนดีกว่า ดาลิก ไปหลอม นี่คือกิวหลักเราเองอะฮะกิวหลักเราก็ ประมาณคนประมาณนึงไม่ได้ใหญ่โต อ่า อ่า เดี๋ยวแยกมา เก้า เก้าชิ้น ถ้ามาเล่นด้วยกันก็อยู่กันอย่างมีระเบียบวินัยฮะ กิวแก๊งขวานซิ่งนะฮะ นี่ ที่เป็นชุดเลเวลตันแล้วด้วยชุดเลเวลหกสิบ ตอนนี้เพิ่งจะหกสิบแต่ว่าก็ยังขาดอะไรอีกหลายหลายอย่าง เดี๋ยวเอาลูกน้องใส่ชุดหน่อย ปึ๊บเลย ไม่ เราเองก็ขาดอาวุธนะเนี่ย เดี๋ยวนะ รถข้าพเจ้าอีกคันนึงอยู่ไหนแล้วนี่รถใคร เกี่ยงอุย อืม นี่รถใครวะเนี่ยอ๋อโอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อืม อีกคันนึงอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะ อีกคันอยู่เนี่ยเปล่าวะ ใช่อยู่นี่จริงๆด้วย เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างในนี้ ไม่มี แสดงว่าเราต้องทำอาวุธ เยอะแยะเลย เดี๋ยวนี่มีอะไรวะ ครับผมมีแต่โล่สวย แล้วก็มีแต่โล่ ผู้กล้าโล่ผงาดชัด สี่ โอเคเดี๋ยว หาดาบสักเล่มนึงดีกว่า ดาบเลเวลสัก ประมาณ เท่าไหร่ดีวะ อาวุธ เสียตังค์อีกแล้วเนี่ย สองพัน พันห้า ซื้อหมดเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไปหวดแถวนี้ก็พอแล้ว เอาไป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  วิธีการหาเงินของเกมนี้อ่า ก็ขั้นแรกวิธีการหาเงินของเราคือฟาร์มของต่างๆแล้ววางขายในตลาด และวิธีการหาเงินขั้นตอนที่สองของเราคือที่เราใช้อย่าง ประจำประจำคือ การออกไปหวดกับพวก โจรป่าต่างๆโจรประจำค่ายต่างๆ อ่าไหนดูซิ มาวางผมมาวางกระชังปลาไว้ตรงเนี้ย โอเคมีปลาอยู่ถือว่าดี <coughs> ปลาพวกเนี้ยเอามาทำอาหารให้กับสัตว์ ผมมาทำอาหารหมี พื้นที่ area ที่นี่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ นี่เป็น map ที่ชื่อว่า map ดองซูนะ เป็น ดี แอล ซี ทีหนึ่งอ่ะ ค่อนข้างจะกว้างใหญ่มาก พวกนี้ต้องคือต้องทำเรือนั่งไปอ่ะ พวกเนี้ย ทำเกาะพวกเนี้ย นี่คือแผนที่ที่แบบค่อนข้างใหญ่ และเราอยู่ประมาณแถบนี้แถบนี้แถบนี้ ว่าว่าง <laughs> ไอ้แล้วก็ระแวง ไอ้โจร เอาโหมัน ตีใส่เราแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองเก็บเวลกันสักหน่อยนี่ช้าง นี่เราจับเราจับมันมาเลี้ยงได้ด้วยนะช้างเนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมล่ะในตลาดอ่ะมันมีมันมีขายช้างด้วย มันจับยังกันยังไงผมก็ไม่รู้นะ ไม่ คราวนี้เราก็มาเริ่มฟาร์มเวลของเรากัน อ่า โอเค เริ่มออกเดินทางกันทุกคน ฟาร์มเวล เอาละเราจะสั่งลูกน้องเราเข้าเผชิญหน้าก่อน ปุ๊บ
Everybody move.
อ่ะ
Yes, sir. I found some prey.
ไปไปไป แล้วเราก็ต้องเข้าไปช่วยฟันด้วยสักนิดสักหน่อยก็ยังดี โอ้โห มันตีธนูใส่เราฟึบฟึบฟึบ ฟึบเอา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 มีโจรมาบุก มีโจรมาบุกหลอย ฟึบฟึบ ฟึบ ยังไง แล้วยังไงล่ะอ่า แล้วเราก็มาดูนะฮะว่าเราจะได้อะไรบ้างเนี่ยมีเงินอยู่ด้วยเห็นไหม เออ มีคนยิงหลอยหลอยเราอยู่นี่ เดี๋ยวลูกน้องเราทำงานอยู่ อย่าเพิ่งเขาไปยุ่ง นี่ไงไอ้ตัวที่หลอยเรา ฟุบ นี่ฟุบ ฟุบอ่าเรียบร้อย ฟุบอ่า ฟุบอ่า ช่วยลูกน้องช่วยลูกน้องเราต้องช่วยลูกน้อง ลูกน้องเรามีสิทธิ์ล้มได้ด้วยนะ ไอ้พวกขอบทองพวกนี้ตัวอันตรายอ่ะ ลูกน้องเราจะเก่งแค่ไหนก็ต้องมาดูเหมือนลูกน้องเราจะไม่มีอาวุธหนึ่งคนนั้นเนี่ย ใช้หมัดต่อยด้วยโอ้โหเจ้าช่วย ว่าแล้วเชียว เดี๋ยวเราต้องช่วยตัวนี้ก่อน มันไม่มีอาวุธ อาวุธแตกอะลูกน้องเรามีสิทธิ์ที่อาวุธแตกอาวุธเสื่อมหัก เสื่อมสภาพได้ เดี๋ยวนะ วิธีการที่ลูกน้องเราไม่มีอาวุธมันก็จะทำให้พังให้แตก เพิ่งจะใส่เพิ่งจะซื้อมาเองนะเนี่ย เนี่ยฮะเกมเนี้ยเราจำเป็นต้องพึ่งอีโคโนมี พึ่งตลาดพึ่งคนนู้นคนนี้ในการช่วยเหลือ ในการฟาร์มในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดมาซึ่ง ของที่เราอยากได้ฮะ เงินมันก็จะวิ่งมาหาเราเลยทันทีอะฮะ นี่ลูกน้องเรากำลังสู้อยู่ ไอ้นี่ห้าสิบมงกุฎเลยนะเนี่ยแข็งพอดูเลยนะ ทำเล่นไป เก็บตังค์ก่อน ปล่อยไปก่อนลูกน้อง ถ้ามีปัญหาเราแค่หนีจบ <laughs> แต่ลูกน้องหน้าทางจะเคลียร์ยากพอสมควรนะเนี่ยตัวเนี้ย ช่วยลูกน้องช่วยลูกน้องก่อน ไปช่วยลูกน้องก่อน ไปช่วยลูกน้องก่อน ฟุบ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  ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันเก่ง เอาไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้เป็นไงจังหวะนี้เป็นไง นิดนึง ปุ๊บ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  อ่าเรียบร้อยจบ นี่แหละฮะ ความยากง่ายของเกมนี้ จริงๆเราก็ไม่มีอาวุธเลยนะเนี่ย นะหมาป่า ปุ๊บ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  หมาป่าบุก รีบเก็บของแล้วรีบไปดีกว่า ปึ๊บดูซิได้อะไรบ้างในของดีหมดเลย โอเค นี่ยังไม่ตายเลยนะจะบอกให้ แต่พวกเนี้ยเราคือเราจับไปเลี้ยงต่อได้นะ ขึ้นรถขึ้นรถ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า แล้ววิธีที่เราจะ จับมัน ก็คือฟืบ ถ้าเราอยากจะจับไปเลี้ยงก็แค่ อ่าฮะ เอ๊สงสัยต้องใส่กรงสัตว์เล็กว่ะกรงสัตว์ใหญ่ไม่ได้ ไม่ได้วะเฮ้ย โอเค ไม่ได้ไม่ได้ อ่าเอาสัตว์เข้า แสดงว่าเมื่อกี้อะไรนะ สัตว์กรงหมาป่าอืมโอเคเข้าไปอยู่ในกรงละเนี่ย เสร็จละ เอากลับไปเลี้ยงที่บ้าน เนี่ยฮะ ชีวิตวันวันหนึ่งของเกมนี้ Mighty of Empire ฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ